Tell me pretty lies, look me in the face.
Frigust-YT นะครับ
Tell me that you love
แล้วนี้ผมจะมาโชว์ท่านผู้ชม <coughs> โชว์ท่านผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับ gameplay เกมหนึ่งนะครับ ที่ผมได้อัดไว้นะ คือมัน gameplay ที่บ้าคลั่งมากๆนะครับ คือบอกเลยถ้าคุณใช้สองสิ่งนี้ใน Call of Duty Call of Duty Mobile นะครับ คุณจะเพิ่มอัตรา มันจะสามารถเพิ่มอัตรา win rate ให้คุณได้ แล้วคุณก็สามารถชนะได้หลายตาได้ คือแบบ คือสองสิ่งเนี้ย มันเกิดมาคู่กันจริงๆครับ คือมันแบบโกงมาก มันคืออะไรเหรอ คุณต้องไปดูกันเองครับ นะ ผมอัดไปละ โอเค ไปกันเลย
เอาละครับดูเหมือนว่าตอนนี้จะได้เป็น Domination นะครับ โอเค ไปกันเลยครับ อุ้ย กระตุกอีกแล้ว โอเค ผมไปดูข้างหน้าก่อนแป๊บหนึ่งนะว่าได้มีคนเดินขึ้นมาปะโอ้โห นั่นไงว่าแล้วตามที่คาดเลยครับ ตามคาดเป๊ะๆเลยนะ ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะวิ่งขึ้นมา โอเค โอ้โห snipe ครับ snipe ดัก มองไม่เห็นนะเมื่อกี้ โอ้โห แย่จริงครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพยายามวิ่งฉีกไปยึด A กับเพื่อนนะ เพราะเขาทำให้เราสลับเกิดนะครับ แต่ถ้าเขายึด C ไม่ได้เขาก็เสียเปรียบนะ โอเค B ไม่เสียครับ โอ้ผมว่า C น่าจะเสียละ ผมลองไปกันดู โอ้ไม่ทันครับ เรียบร้อย <laughs> โอ้ไม่ทันนะท่านผู้ชม แล้วผมว่าเมื่อกี้เองก็เกือบจะนะ แต่ว่าสองรุมหนึ่งอะนะ เปิด ยู เอ วี แล้วสินะ โอเคได้ตัวหนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งโอ้ยกระสุนหมด โอ้โห ไม่ได้ครับ กระสุนหมด เฮ้ยกระสุนหมดอีกแล้ว ผมยิง ยู เอ วี ทิ้งก่อนครับ โอเค ได้อยู่ โอ้โห B โดนอีกแล้ว โอเค ผมว่าน่าจะไม่มี โอ้โห ตัวข้างบนครับ โอ้โห มองไม่เห็นอีกแล้ว ตัวบนนะครับ เพื่อนเรายังไม่จัดการให้เลย ไม่เป็นไร ผมจะอ้อมไป โอ้โห ระเบิดเต็มหน้าเลยครับ อืม อะไรจะขนาดนั้น โดนเต็มๆเลย อุ้ย ดูท่าทาง B จะโดนนะครับ โอ้ย เพื่อนเรากันได้อยู่ เพื่อนเรากันได้อยู่ โอเค หนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ กระตุกอะไรวะ โอเค น่าจะได้แล้วมั้ง กระตุกอะไรไม่รู้ โอ้ย สองตัว โอ้ เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เอโดนอีกแล้ว เพื่อนเราน่าจะกันได้นะผมว่า นั่นแหละผมโอ้โห ตัวบนนะครับผมใส่ต้องอ้อมไปแล้ว เพราะถ้าไปจังๆนี่น่าจะโดนเขาสอยร่วงนะ เขาคุมอยู่ตึกบนนะครับ บีโดน ไม่ให้ไม่ให้บีเว้ยไม่ให้บี โอเค เขาไม่เขาไม่น่ากล้ายึดนะ เชื่อเลย สวัสดีเพื่อนโอ้โหเขารู้ทันนะครับ ผมไปดูตัวข้างในก่อนนะครับ ผมคิด ว่าเขายังไม่ไปไหนนะ นั่นไงว่าไงเพื่อน <laughs> ยังไม่ไปไหนจริงๆด้วย <laughs> เฮ้ยบีโดนไม่นี่นะเอาไปกิน เอ้ยอ๋อตกใจ ผมยึดฟรีก่อนดีกว่าครับ ฟรีน่าจะว่างแล้วล่ะ น่าจะว่างแล้วล่ะโอเคได้แล้วได้ฟรีแล้ว ทีนี้ก็ดูเอเอ้ยโอ้โห เต็มหน้าเลยครับ War Machine โอ้โห เต็มหน้าเลย โอ้โห จะเสีย บีไหมเนี่ยโอเคได้อยู่ครับผมไปยึด A ก่อนนะ เขาทำให้เราสลับเกิด โอเคตัวหนึ่งกำลังมาครับโอเคได้อยู่ครับได้อยู่ โอ้โห B จะเสียไหมเนี่ย โอเคไม่เสียนะเพื่อเรากันดีอยู่ โอ้โหสองตัวอีกแล้ว ตัวหนึ่งโอเค ได้ครับได้อยู่นะ เสียโอ้โหฟรี ดูซ้ำตัวนี้ก่อนโอเคได้แล้วครับโอ้โดนยิงโดนยิงโอ้โห ไทยยี่ห้าเหรอเนี่ยอ๋อ บี เค ห้าเจ็ดโอ้ผมชอบมองไทยยี่ห้าเป็น บี เค ห้าเจ็ดตลอดเลยไม่ใช่ดิ บี เค ห้าเจ็ดเป็นไทยยี่ห้าเออ อ๋อ Hunter สวยมาก โอเค
The objectives. U A V online. Enemy taking Charlie. We're capturing A. Enemy has C. We captured A. We've taken the lead.
ผมจะวิ่งฉีกไปทางซ้ายหน่อยนะครับเพราะผมคิดว่าเขาไล่ไปรวมกันตรงกลางหมดแล้ว รอแป๊บนึง แล้วก็ลงครับ ตรงจังหวะสุดๆป้าบ <laughs> คำนวณมาหมดแล้ว <laughs> สุดยอดไปเลยเมื่อกี้ ไอตัวดึงเพื่อนโอ้โหเพื่อนไม่ดูหลังเลยอะ สุดท้ายก็โดนหรอเพื่อน เห็นตัวหนึ่งมา ใช่หรือเปล่าอยู่บนเปล่าไม่อยู่นะครับ อยู่ไหนวะอุ้ยปาระเบิด โอเคยึดฟรีก่อนนะครับ ยึดฟรีก่อนนะโอเคได้ครับสวยมาก โอเคเอก็ถือเป็นการแลกกันนะครับ ผมเอาโทฟี่ก่อนเดี๋ยวผมจะไปยึด บีครับ โอเค อุ้ยเขายึด บีกันอีกแล้วไม่ไม่เอาไม่ให้เว้ยโอ้โห ท่านผู้ชมโอ้โห โคตรโกง ไม่โกงจริงนะท่านผู้ชม เนี่ยคือผมใช้ได้สองรอบเลยนะคือแบบ โอ้โหสุดยอด โอ้โหโคตรโกงเลยอะ คือแบบ อะไรมันจะขนาดนั้น อุ้ยตัวหน้าผม โอเคได้อยู่ครับ อ๋อเพื่อเราจัดการแล้วโอเค ช็อตในตำนานแล้วเมื่อกี้ save B ไว้ ก็มาดิครับ เอาเสีย B ไหมเนี่ยโอเคไม่เสียเอ้ยเพื่อนโอเคได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ แต่มันก็มีวิธีแก้อยู่นะครับก็คือกระโดดให้ทันนะ พยายามกระโดดหลบให้ทันนะแค่นั้นแหละ คุณก็จะรอดละ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะโอ้สามตัวเลยเหรอผมไม่มี Gravity Spike เอาไงดีวะท่านผู้ชม <laughs> รอตายอย่างเดียวเลยแล้วกัน <laughs> ง่ายดี ไม่รู้ทำอะไรนะ โอเคน่าจะไม่เสียนะครับ งั้นเกมนี้ก็ชิวๆไปเลย เฮ้ยตัวหนึ่งขึ้นไปเพื่อนโอ้โหนายไม่ได้มองข้างบนอะไรของเพื่อนเนี่ยเพื่อนนายมองข้างบนด้วยอ้า ตัวบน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 ไม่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 ใจเย็นโอ้โห Gravity Spike เอ้ยใจเย็นโอ้โหผมน่าจะใช้ Gravity อ่ะ ไม่ทันครับ เสีย B ไหมเนี่ย แต่ถ้าเสียก็ไม่เป็นไรนะ โอ้ C โอ้ได้บีโทพอดีครับ ว่าไงเพื่อนอ้าวตายแล้วเหรอเร็วจัง เพื่อนได้บีโทแล้วครับ เกมนี้ก็ จบแล้วล่ะง่ายๆเลย โอเค ไม่น่าผมไม่น่าทำอะไรแล้วล่ะ โอเค อุ้ยกระตุก ชนะแล้วครับ เย้ สวยงามครับตานี้ บอกเลยสวยงาม โอเคมาอยู่กับตาที่สองนะครับ โอเคได้ domination เหมือนเดิมเป๊ะเลยนะ โอเค มา เดี๋ยวเราวาง trophy ดีกว่าครับ มันจะง่ายกว่า ไม่วางดีวะงั้นไม่วางกันแล้วกันโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นโอ้โห เพื่อนเราก็โหดเกิน ไอเราก็กากเกินไป <laughs> อย่างชอบเลย เอาเอเสียอะไรวะเนี่ย เอาโดนยิงอีก เอ้าอะไรวะ โอ้
We lost
ทำอย่างนี้สลับเกิดเนี่ยอืม
We're capturing C. We lost the lead.
หวังว่าจะไม่เสีย B นะ โอ้ยกระตุก
Friendly Molotov
โอเคน่าจะได้ C
Locked down.
โอ้โห
We captured
นี่มันแผนบ้านไหนวะเนี่ยได้หมดเลย
Shock R C is
ได้ทั้งสามจุดเลยครับผมนี่งงเลย
Losing B.
อะไรวะเนี่ย
U A V online. We've taken the lead. Friendly
แผนอะไรเนี่ย pro player เขาเล่นกันอย่างนี้ ใช่
Cover me, reloading.
โอ้โหสุดยอดไปเลยครับผมไม่เคยไม่เคยฝันไม่เคยเจอ
Friendly Shock R C is coming.
ฝั่งตรงข้ามคนแบบ
Friendly Shock R C is coming.
เอียงวะ
Friendly Molotov out. We lost Charlie.
โอ้ C โดนโอเคเพื่อนแล้วเนี่ยไม่ทันเดี๋ยวยึดใหม่ก็ได้ไปเลยผมไปดูข้างนอกให้ดีกว่าให้เพื่อนเขายึดไปนะครับ
Captured C.
ยึดด้วยดีกว่าอยากได้แต้มไม่มีอะไร
Losing Alpha.
โอเค A โดนนะเดี๋ยวไปดู A ก่อนนะ
Lost Alpha.
อ้าวโอ้โหตัวในไม่ได้เป็นผมคนเดียวด้วยวะ ทำไมเป็นผมอ่ะผมทำอะไรผิดอะไรโดนผมคนเดียวเลยอะ
Friendly Shock R C has been destroyed.
โอเค A น่าจะได้ปะ
Friendly Shock R C is coming. We captured
เทได้ก็ต้องไปกันฟรี
Charlie.
โอ้โหผมโดนอีกแล้ว
We lost C.
เออตอนนี้เพื่อนแบกไปครับผมทำอะไรไม่ได้แล้ว
Losing A.
โอ้ ย
Enemy Shock R C is coming.
เอา A โดนโอ้โหเอาอีกแล้วเหรออ๋อโอเคเพื่อนจัดการให้แล้วได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
R C has been destroyed.
โอเคได้ครับได้อยู่อืมเสีย B จะเสียไหมไม่น่าเสียแล้วมั้งก็มาดิครับก็มาดิครับตามผมไปเยอะก็มาดิเอ้ากระโดดอีกโอ้โหอะไรเนี่ยโอ้
Changing mag.
ขอคิวบ้างก็ได้อู้ข้างหน้าตัวนึงเอาอัดเลยเออไม่ตาย
We're almost there. Keep it up.
โอ้ยโคตรปั่นเลย
Enemy Shock R C has been destroyed.
เดี๋ยวก่อนนะ น่าจะได้แล้วมั้งโอเคได้แล้วครับสำหรับครึ่งแรก
Friendly Shock R C has been destroyed. Friendly Shock R C has been
โอเค
Capture the objectives.
น่าจะได้นะครับสำหรับครึ่งหลัง
Capturing C. Friendly Shock R C is coming. Enemy taking A. Enemy has Alpha. Captured Charlie. Enemy Shock R C is coming. We've taken the lead.
ผมวิ่งฉีกมาตรงนี้แล้วกันเผื่อมี พวกดักอยู่
Enemy Shock R C has been destroyed.
โอเคดูเหมือนไม่มีนะครับอ่า
Captured B.
ชิวๆไปตานี้
R C is coming.
โอ้เรียบร้อยเราทำให้เขาสลับเกิดนะโอ้ยไม่นะเพื่อนเราอยู่คนเดียวไม่ได้เพื่อนช่วยด้วยเพื่อน <laughs> โอ้มาเป็นกองทัพเลยใช่จบแล้วเยอะเหลือเกิน
Capturing Bravo.
เรื่องลุมนี่ถนัดบอกเลยตัวหน้าจัดการนี่หน่อยโอเค
Cover me, reloading.
เปลี่ยนปืนแป๊บนะครับ
Capturing B.
โอ้ลายสวยมาก โอ้โอ้สองตัวสวยละ
Molotov out.
ผม Free Fire ก่อนแล้วกัน โอ้โห ได้สองตัว สวยๆไปสวยๆไป เฮ้ย ปืนนี้ก็ใช่ว่าไม่เท่ เท่อยู่นะ จะได้อยู่ ไปดูก่อนนะ อุ้ย เอโดน
Losing Alpha.
การแป๊บ โอ้โหสามตัว ยอด โอ้โห โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห มีประโยชน์สักทีเรา โอ้พีโทมาเลยเหรอเพื่อน อะไรจะขนาดนั้น โอ้ยดี สบายสบายครับตานี้ สบายสบาย โอ้โห สุดยอด
Predator missile awaiting orders.
ลงเบเตอร์ก่อน ตูม โอเค สองตัวไปเลย
Friendly Shock R C
ชนะแบบ easy easy ไปนะครับ เพราะเพื่อนแบก <laughs> ง่ายดิ โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรละ
Hunter killer drone inbound.
ไม่เกิดตรงนี้ปะใช่ไหม ดูไม่ผิด ใช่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  โอ้โห โอ้โห ทำไมต้องเป็นผมคนเดียวที่โดนเนี่ย ผมไม่เข้าใจเลย อยู่ที่ห้าเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่เป็นไร ให้เพื่อนแบกเอา
U A V online.
เอ
Friendly Shock R C is coming.
อ ฝั่งตรงข้ามคงแบบ try hard สุดๆอะ
Friendly Predator missile inbound.
พยายาม
Objective almost complete. Keep it up.
พยายามไงก็ไม่น่าทันฮะ
Enemy SAM detected.
อืม
Losing A.
เอโดนอีกแล้ว ยอมแพ้ซะเยี่ยเอากระโดดอีกโอ้โหนี่นะครับ ถ้าเขากระโดดหลบได้ก็นะกาวิตี้เราก็เสียเปล่า แต่ไม่เป็นไรไงเราก็ชนะอยู่แล้วก็มาดิครับ โอเคได้อยู่ครับ เรียบร้อยชนะแล้วครับ อ้า ง่ายๆเลยโอ้ย โอเค ได้แล้วครับ โอเคครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแนวสนุกสนานแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe Share เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไป โอเค ไปละ
Nice work.
No, don't pull. No.